สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านอยู่ในขณะนี้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพาพี่น้องมาพิสูจน์คำบอกเล่าของ คนแก่หรือว่าคนโบราณที่ได้บอกสืบสืบต่อกันมา เรื่องเกี่ยวกับการปลูกกล้วย ซึ่งก็มีคำกล่าวกันอยู่ว่าอย่าปลูกกล้วยในช่วงเข้าพรรษาเป็นอันขาด เพราะว่ากล้วยมันจะตายพราย ไม่สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ วันนี้ผมจารย์แว่นก็จะพามาพิสูจน์คำกล่าว นั้นว่ามันจะเป็นแบบนั้นหรือไม่นะครับ อันนี้ให้ดูนะครับเป็นกล้วยที่ทางผมจารย์แว่นได้นำมาปลูก เมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้ที่ถ่ายคลิปนี้คือคือวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นับระยะเวลาของการปลูกก็ น่าจะ ประมาณ แปด เดือน ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วกล้วย อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์มะลิอ่อง ก็จะมีอายุภายหลังจากการปลูกจนไปถึงตกเครือออกหวีก็อยู่ที่ แปด เดือน ก็จะเห็นว่า กล้วยที่ผมนำมาปลูกเมื่อเดือนกันยายนนั้นอพอมาถึงวันนี้ก็ เป็นกำหนดระยะเวลา แปด เดือนพอดีนะครับ ก็ มันก็ตกลูกออกเครือมาโดยปกติ แล้วก็ กล้วยก็มีการเจริญเติบโตที่ดี อย่างกล้วยกอนี้เป็นทางผมจะแว่นได้ ทำการ ไว้หน่อไว้เยอะๆ คือไว้ไว้เต็มไปหมดไม่ไม่ได้ตัดออก เนื่องจากว่าจะทำการทดลองเกี่ยวกับ ว่าหากเราไว้หน่อกล้วยเยอะๆ โดยไม่ตัดออก แต่มีการบำรุงโดยการให้อาหาร ให้อะไรอย่างเต็มที่กล้วยมันจะให้ผลผลิตเป็นอย่างไรนะครับ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่แล้วที่กล้วยที่อยู่ในสวนนี้ทางผมจารย์แว่นก็ได้มีการตัดหน่อขุดหน่อออกเหลือหน่อไว้ คู่กับต้นแม่อยู่ หนึ่งหน่อ แล้วก็ พยายามเลี้ยงหน่อในรุ่นต่อๆไปให้ห่างกันอยู่สองเดือนสามเดือนประมาณนี้ แต่ว่ากล้วยกอนี้ผมก็จะ ไว้หน่ออย่างเต็มที่เพื่อจะทำการทดลอง อันนี้ก็คือพาพี่น้องมา มาพิสูจน์ทฤษฎีของคนโบราณเนาะ เดี๋ยวผมจะ พาไปเดินดู กล้วยกอต่อๆไปที่ปลูกในวันเดียวกัน หากจะให้ทางผมจารย์แว่นวินิจฉัยว่าทำไมคนเฒ่าคนแก่หรือว่าคนโบราณจึงได้ห้ามว่าไม่ให้ปลูกในช่วงของการเข้าพรรษานั้น ทางผมจารย์แว่นก็พิจารณาได้ดังนี้นะครับ ก็คือเนื่องจากว่าในการปลูกกล้วยในสมัยโบราณนั้น คงจะไม่มีระบบน้ำหรือว่ามีการให้น้ำ ต้องอาศัยน้ำจากธรรมชาติคือน้ำฝน ทีนี้เมื่อกล้วยเรามาทำการปลูกในช่วงเข้าพรรษานั้น ก็ กว่าที่จะเจริญเติบโตและกว่าจะถึงห่วงระยะเวลาในการตกเครือออกหวีนั้นมันก็หมดหน้าฝนไปแล้วทำให้กล้วยนั้นขาดน้ำทีนี้เมื่อช่วงที่จะตกเครือออกหวีมา กล้วยก็จะแสดงอาการเหี่ยวเฉาเกิดอาการใบเหลืองมองดูคล้ายๆกับโรคตายพรายที่จริงอันนั้นน่าจะเป็นโรคตายซากมากกว่า <laughs> ตามความเห็นของผมจารย์แว่น สำหรับคลิปนี้ทางผมจารย์แว่นก็คงจะเอามานำเสนอเพียงสั้นๆเนาะ ฝากด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปทางช่องวิถีชาวบ้านหากยังไม่ได้กดติดตามเป็นสมาชิกแฟนคลับ เอฟ ซี กันก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยทางผมจารย์แว่นก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงคลิปนี้ก็คงจะลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ